ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ดีเซลนั้นพัฒนาไปไกลมากๆ ให้ทั้งพละกำลังที่ดีมลพิษที่ต่ำ ด้วยข้อกำหนดของ Euro 5 ทำให้ผู้ผลิตพัฒนาเครื่องยนต์ตาม Toyota Hilux Revo Z Edition เป็นหนึ่งในรถที่ได้รับการพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นตามเทรนด์
And ooh, I know that I've fallen, falling so fast for you, right into your arms. And ooh, I know that I've fallen, falling, and I just wanna love you well with all that I am. So I give you my heart.
โดย Toyota Hilux Revo Z Edition ได้ใช้เทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะ iArt ที่ทำให้ประหยัดน้ำมัน ระบบควบคุมการฉีดน้ำมันอย่างอิสระ ในหัวฉีดแต่ละหัวจะมีการทำงานโดยการใช้เซ็นเซอร์ขนาดเล็กคอยตรวจสอบแรงดันน้ำมันของแต่ละหัวที่แยกการทำงานอย่างอิสระ ปรับอัตราการฉีดน้ำมันให้มีความแม่นยำให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ในแต่ละช่วงเวลา การทำงานของหัวฉีดที่ทำงานร่วมกับปั๊ม common rail แรงดันสูงขนาด 250 เมกะปาสคาล ซึ่งจะทำให้ละอองน้ำมันละเอียดมากยิ่งขึ้น เผาไหม้ได้หมดจดส่งผลทำให้เครื่องยนต์เงียบและลดอาการสั่นของเครื่องยนต์ให้น้อยลง และการฉีดของหัวฉีดในแต่ละหัวที่ละเอียดมากจะส่งผลทำให้อัตราการประหยัดน้ำมันทำได้ดีมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ตัวนี้สามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ทั้ง B10 และก็ B20 เครื่องยนต์รองรับมาตรฐาน Euro 5 ซึ่งมาตรฐาน Euro 5 เป็นกฎระเบียบสำคัญของการควบคุมการปล่อยมลพิษยานพาหนะ เพื่อช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ให้มลพิษเกินมาตรฐาน ด้วยเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร จาก Revo Z Edition ได้ติดตั้งระบบ DPF ช่วยกรองไอเสียทำให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 และสิ่งนี้ก็คือหัวใจสำคัญสำหรับ Revo Z Edition ที่ให้ทั้งความแรงและอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีมากยิ่งขึ้น Toyota Hilux Z Edition ตัวใหม่ล่าสุดปี 2024 นะครับ กับคันนี้นะครับในรุ่น Mid Smart Cab เป็นตัว manual นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ เพราะท็อปของเขาก็คือตัวออโต้นั่นเองนะครับ กับค่าตัวของเขาอยู่ที่ 740,000 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ปรับโฉมใหม่ล่าสุด รองรับ Euro 5 นะครับ และแน่นอนครับ หน้าตาของเขาปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้คันนี้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนตัวผมอยากจะตั้งชื่อรุ่นนี้ว่ารุ่น Z หน้าหล่อนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวผมผมมองว่าตัวนี้นะครับรู้สึกว่ามันมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆ คนอาจจะไปปรับเปลี่ยนเป็นตัว Revo Rocco นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ตัวเตี้ยรุ่นนี้นะครับ ผมมองว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ดูลงตัวมากยิ่งกว่านะครับ และถ้าใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือไปจากรุ่นที่เป็น Z Edition นะครับเขายังมีชุดแต่งที่เรียกว่า Z Runner นะครับ เรียกว่ามาพร้อมกับชุดแต่งคือ part รอบคันนะครับ แล้วก็พร้อมล้อด้วยนะครับ เรียกว่าดูลงตัวและก็สามารถผ่อนไปได้ในตัวนะครับ กับค่าตัวรถนะครับ ผ่อนไปพร้อมกันเลย อันนั้นผมว่าดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วถ้าใครนะครับอยากได้ในชุดแต่งที่เรียกว่ามาจากโรงงานนะครับ ได้การรับประกันด้วย แล้วก็มีความสวยงามลงตัวนะครับ ผมว่า Z Runner เนี่ยดูลงตัวมากๆเลยครับ Toyota Hilux Z Edition นะครับ ปี 2024 นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ ตั้งแต่รุ่น NT Smart Cab ตัวเกียร์ manual นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นครับ ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัว NT Smart Cab ตัวออโต้นะครับ อยู่ที่ 719,000 บาทนะครับ และแน่นอนครับกับตัวนี้นะครับ รุ่นที่เรานำมาทดสอบนะครับ กับตัว Mid Smart Cab ตัว manual ครับ 740,000 บาท และตัว Mid Smart Cab Auto นะครับ อยู่ที่ 790,000 บาทนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ ใช้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรตัวนี้เลยนะครับ กับแรงม้าที่ได้ครับ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรครับ รองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ B20 เรียกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มาตรฐาน Euro 5 นะครับ เพราะว่ามีระบบ DPF เรียกว่าตัวนี้เป็นตัวกรองไอเสียนั่นเองนะครับ แต่จุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ กับเทคโนโลยี iArt คือเทคโนโลยีหัวฉีดเครื่องยนต์ดีเซลที่ทันสมัยที่สุดในหัวฉีดแต่ละหัวจะมีเซ็นเซอร์แรงดันขนาดเล็ก คอยตรวจสอบกระบวนการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เข้าไปที่กระบอกสูบนะครับ และปรับอัตราส่วนและระยะเวลาในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยความแม่นยำช่วยควบคุมแต่ละหัวฉีดอย่างอิสระแม่นยำด้วยเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ทำงานร่วมกับปั๊ม common rail แรงดันสูงขนาด 250 ปาสพาวนะครับ ให้ละอองน้ำมันละเอียดมากยิ่งขึ้น เผาไหม้หมดจดคุ้มค่าทุกหยดลดเสียงการทำงานของเครื่องยนต์ให้มันเบาลงและก็ดีขึ้น และช่วยลดมลพิษทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ Z Edition ครับตัวใหม่นะครับที่ผมบอกว่าตัว Z หน้าหล่อเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะครับก็ต้องบอกว่ากระจังหน้านะครับถูกออกแบบใหม่นะครับในส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันดูเข้ากับตัวเตี้ยแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นดำแบบด้านๆนี้ครับทำความสะอาดง่ายๆนะครับนี่จริงๆแล้วผมลุยฝนมาสักพักหนึ่งนะครับพอเวลาแห้งนะครับก็เช็ดทำความสะอาดง่ายๆนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นเงาๆแบบนี้นะครับตัดกับส่วนที่มันเป็นด้าน เรียกว่าดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดแบบอัตโนมัติเป็นออโต้นะครับและในส่วนที่สำคัญนะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับที่หลายๆคนอาจจะบ่นว่าเฮ้ยโตโยต้าเนี่ยไฟมันแยงตานะครับคันนี้สามารถปรับองศาไฟได้ด้วยนะครับเรียกว่าถ้าเราขนของแล้วหน้ามันเชิดใช่ไหมครับเราสามารถปรับองศาไฟให้มันกดต่ำลงเพื่อไม่ให้ไปแยงตาคนที่ขับขี่รถสวนกับเรานะครับอ่ะอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับและในส่วนของนี่ครับตำแหน่งตรงนี้ครับก็คือนี่เป็นไฟ สปอตไลท์นั่นเองครับ ไฟสปอตไลท์ตัวนี้ก็ทำให้พื้นที่เนี่ยเวลาเรากระจายแสงออกไปมันจะกว้างมากขึ้นนะครับทำให้ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ทั้ง 2 ดวงนี้นะครับเป็นไฟแบบขาวนะครับ แต่ว่าเวลาวิ่งลุยฝนเนี่ยมันก็จะไม่กลืนไปกับถนนนะครับ ก็ถือว่าไฟเนี่ยเขาออกแบบจากโรงงานทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของล้อนะครับที่ติดรถมาให้เนี่ยตัวนี้ก็เรียกว่าให้ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ ขนาดยาง 215 65 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีกับการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นยางติดรถก็คือเขาให้Bridgestone Duravis ก็เป็นยางติดรถที่เพื่อรถการพาณิชย์เลยนะครับ อันนี้เน้นเป็นยางที่เน้นขนส่งนั่นเองครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าหน้าตาของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่กว้างนะครับ ถ้าเทียบกับซุ้มล้อเนี่ยเรียกว่าหลบเข้าไปเยอะทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันดีตรงไหนนะครับ ก็คือถ้าเป็นล้อแบบนี้นะครับติดรถจากโรงงานเนี่ยช่วยในเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณอยากให้มันสวยเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกกับชุดแต่ง Z Runner นะครับ ชุดแต่งจากโรงงานหรือบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนล้อให้มันมีความกว้างมากขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะลดทอนไปด้วยเรื่องการประหยัดน้ำมันที่อาจจะน้อยลงไปนะครับ เพราะว่าพื้นผิวพอมันจับมากขึ้นนะครับ มันจะได้เรื่องการทรงตัวนะครับ แต่ว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันมากขึ้นทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ลดต่ำลงไปด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นส่วนเล็กๆ น้อยๆนะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ คันนี้ไม่ได้ให้กล้องอะไรมานะครับ ก็คือกล้องหน้ากล้องข้างๆรถหรือกล้องท้ายครับไม่มีมาให้นะครับ ในส่วนที่ผมชอบนะครับเลยต้องบอกว่าคันนี้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ กับนี่นะครับเพจต่างๆ ของตัวรถนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างรถและก็ด้านหลังนะครับ เป็นเพจแบบนี้นะครับ เพจสีดำแบบเงาๆแบบนี้นะครับ เขียนสัญลักษณ์ว่าตัวนี้เป็นตัว Hilux นั่นเองนะครับ พร้อมกับมือจับประตูแบบนี้นะครับ ก็เป็นสีดำสีเดียวกับตัวเพจนะครับ เป็นดำเงานั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mid Smart Cab เป็นประตูที่เรียกว่าประตูตู้กับข้าวนะครับ ลักษณะการเปิดของตัวประตูนะครับ ก็เปิดแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่มันเปิดกว้างแบบนี้นะครับทำให้เรียกว่าประตูตู้กับข้าวนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าคานมันหายไปไม่ใช่นะครับ เพราะว่านี่ครับ ตรงตำแหน่งประตูต่างๆเนี่ยเรียกว่าเปิดเป็นคาน 2 ชั้นเชื่อมติดกันนะครับ เรียกว่าพอมันรวมกันนะครับ เวลาปิดประตูแล้วเนี่ยเหมือนมันเป็นคานชิ้นเดียวกันนะครับ แข็งแรงมากๆทีเดียวนะครับ ท้ายรถถ้ามันเป็นตัว cab แบบนี้นะครับทำให้ท้ายรถพื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถขนของได้เยอะกว่าตัว 4 ประตูนะครับตัวนี้โลโก้ Z Edition ล้อนี่ด้านหน้าด้านหลังเท่ากันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ถ้ามองจากด้านข้างตัวรถเนี่ยท้ายรถเนี่ยมันจะถูกยกขึ้นไปนะครับ ก็คือเขาเน้นให้บรรทุก ถ้ามันมีการบรรทุกแล้วเนี่ยด้านหน้ามันจะเท่ากับด้านหลังเลยนะครับ ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าตัวรถหน้ามันจะทิ่มลงท้ายมันจะยกโด่งนิดนึงครับ ไฟท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไฟท้ายแบบใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายเหมือนตัวยกสูงนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะไปตกแต่งนะครับ แต่คันนี้ให้มาแล้วนะครับ เส้นนี้เป็นเส้น LED นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟแบบฮาโลเจนปกตินะครับ โลโก้ตรงนี้เสียดายนิดนึง จริงๆอ่ะถ้าดำแล้วก็ต้องควรจะดำให้หมดนะครับโตโยต้าแบบนี้ เพราะว่าด้านนี้นะครับ Hilux กับตัว Revo เนี่ยมันเป็นสีดำนะครับ แต่นั้นโดดขึ้นมานิดนึง เขียนว่าโตโยต้าสีแบบเป็นเงาโครเมียมปกตินะครับ ในส่วนของด้านท้ายอย่างที่บอกนะครับ คือมีไฟเบรกแต่ว่า เขาไม่ได้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ในส่วนตัวผมมองว่าเอาไปติดตั้งเพิ่มได้นะ อันนี้มันเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าโอเค เราอาจจะไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีกล้องเราอาจจะเห็นในมุมต่างๆ ว่าอาจจะมีเด็กวิ่งผ่านหรือสิ่งของที่มันเล็กๆนะครับ มุมต่ำเนี่ย อันนี้สำคัญมากๆนะครับ มันช่วยในเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ถ้าไปติดชุดกล้องนะครับ ก็สามารถติดได้ที่มันเป็นกล้องของตัว Toyota นะครับ มันจะถูกซ่อนไว้ตรงตำแหน่งแบบนี้นะครับ จอหน้ารถเนี่ยมันมีปลั๊กรอไว้อยู่แล้วนะครับ เราแค่สามารถเสียบกล้องแบบนี้ได้ง่าย ๆ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ติดตั้งเพิ่มน่าจะเพิ่มความปลอดภัยได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีถ้า Toyota ให้มาก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับ ก็น้ำหนักฝาท้ายมีตัวช่วยไหม ไม่มีนะครับ คือตัวช่วยผ่อนแรงไม่ได้มีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเพิ่มความแข็งแรงถ้ารถใช้งานก็แน่นอนครับ อันนี้เน้นขนของตัวคานต่างๆเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็ไม่ได้มีตัวคานงัดมาให้นะครับ เรียกว่าตัวผ่อนแรงของตัวฝาท้ายกระบะนะครับน้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือถ้าผู้หญิงอาจจะหนักแต่ว่าถ้าผู้ชายก็ปกตินะครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านท้ายรถนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นแคปนะครับ พื้นที่กระบะเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ถ้าเราวางตะกร้าเรียงกันเนี่ย ตะกร้าก็จะวางได้มากกว่า ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นกระบะที่มันเป็น 4 ประตูนะครับ 4 ประตูอาจจะขนคนได้มากกว่า นั่งสบายมากกว่า แต่คันนี้นะครับ พื้นที่ในการใช้งานเก็บของต่างๆเนี่ย คันนี้ก็จะได้มากกว่านะครับ ก็ต้องดูว่าเราใช้งานแบบไหนเป็นหลักนะครับ ครับผมในส่วนของด้านท้ายแคปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่จริง ๆ แล้วถ้าตามกฎหมายเนี่ยเขาไม่ให้นั่งนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับบ้านเรานะครับเน้นการใช้งานเนี่ยก็สามารถนั่งแคปแบบนี้ได้นะครับตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ผมขับขี่นะครับก็คือติดนิดนึง แต่ก็พอนั่งได้นะครับไม่ได้ไกลมาก บางคนก็เอาเบาะมาลองตรงตำแหน่งนี้นะครับนี่จริงๆก็มีวัสดุนุ่มๆให้แล้วนะครับ เรียกว่าระยะทางใกล้ๆสั้นๆนะครับฝนตกอย่างนี้เราสามารถนั่งในแคปได้นะครับ ก็เพิ่มการใช้งานที่มันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นสำหรับรถแบบแคปนั่นเองนะครับขึ้นลงก็ค่อนข้างง่ายนะครับด้วยประตูแบบตู้กับข้าวแบบนี้ครับครับผมสำหรับรถตัวนี้นะครับเป็นตัว Mid Double Cab คันนี้เป็นตัว manual นั่นเองนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะ ผมแอบเลยนิดนึงคือจริงๆมันผลักเบาๆนะครับมันต้องผลักเนี่ยเยอะจนมีเสียงตึ้งอย่างเงี้ยครับ อ่ะอันนี้ถือว่าเข้าแล้วจริงๆอ่ะแอบเสียดายว่าถ้ามันมีกล้องถอยหลังนะ มันจะได้รู้ตำแหน่งว่าเนี่ยเอ้ยเราเข้าเกียร์ถอยแล้วนะ แล้วกล้องก็โชว์ขึ้นแบบนี้ครับทำให้เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับอ่ะพูดถึงหน้าจอกันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าหน้าจอคันนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับ คือเราต่อสายแบบนี้นะครับ เชื่อมต่อกับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยครับ สามารถดูแผนที่ที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับ คันนี้เป็นจอแบบสัมผัสด้วยนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ หน้าจอสามารถปรับแสงได้ในเวลากลางคืนนะ อันนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับ แอร์นี่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คือแอร์เย็นแน่นอนสำหรับแอร์ Toyota เนี่ยเป็นแบบ manual แบบนี้นะครับ ตัวตำแหน่งตรงหน้าจอ TFT ตรงตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ เป็นจอขนาดเล็กนะครับ แต่เรียกว่าบอกตำแหน่งสภาวะการใช้งานของตัวรถได้หลายอย่างนะครับ สามารถ setting ได้ แล้วก็ดูอัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิง แล้วก็ดูองศามุมของล้อได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าดูได้หลายอย่าง มากๆทีเดียวนะครับ ดูความเร็วได้ แล้วก็ตัวเตือนต่างๆ อย่างเช่นตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันเห็นสีแดงๆ เพราะว่าเราเปิดประตูไว้ ตำแหน่งหน้าจอนี้จะแสดงการทำงานของ DPF ว่าตอนนี้มันเผาอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าทำงานแบบ auto เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าเราอยากดูว่ามันเยอะมากน้อยแค่ไหน DPF นี่เราสามารถกดปุ่มที่ตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ ก็จะขึ้นที่หน้าจอนะครับ ว่าตอนนี้เขาเผาไหม้ไปหมดแล้วครับพอขี่ขับมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะมันรู้สึกว่ามันเต็มแล้ว มันก็เผาของมันเองนะครับอ่ะอันนี้เรียกว่าระบบต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆเนี่ยให้มาอย่างครบครันทีเดียวนะครับ ในโหมดการขับขี่นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะครับ แต่ว่ามันจะมีโหมดหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่นะครับ ที่เขาโชว์ไว้นะครับก็คือมี Eco กับ Power นะครับ แต่ว่าถ้าเรากด Power หรือว่า Eco ออกนะครับ เป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ไม่แสดงสถานะอะไรเลยนะครับ มันก็คือโหมด normal นั่นเองครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าข้อดีของเขาคือมันไม่อมความร้อนนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้ ปรับเอนนอนได้แบบนี้นะครับ เรียกว่าถ้ามันเป็นรถแบบหัวเดี่ยวเนี่ย มันจะเอนได้น้อยนะครับ แต่คันนี้พอมันเป็น cab นะครับ มันสามารถปรับเอนนอนได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ตำแหน่งวางแก้วนะครับ ก็คือมีตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป่าช่องแอร์แบบนี้นะครับ ที่หลาย ๆ คนชอบนะครับ เพราะว่าการเป่าแอร์แบบนี้ทำให้แก้วเราเนี่ยรักษาอุณหภูมิได้ตลอดเวลา หรือว่าถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันเย็นๆไม่พอนะครับ นี่มีช่องนี้นะครับ นี่ ช่องนี้นะครับสามารถเปิดช่องแอร์ที่มันผ่านจากตรงตำแหน่งนี้นะครับ มาเป่าขวดน้ำหรือว่าเราใส่ผ้าเย็นได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่เรียกว่าเป็นช่องแอร์แบบเล็ก ๆ นะครับสำหรับตัว Revo ตัวนี้นะครับในส่วนของที่พักแขนนะครับ คือทั้งสองด้านเนี่ยเป็นจุดบุนุ่มนะครับ แต่เป็นผ้านะ แต่ผมเสียดายนิดนึงคือมันแข็งไปนิดนึง ถ้ามันได้นุ่มกว่านี้นะ จะดีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยสำหรับท่านั่งเนี่ยนั่งยาวๆ แล้วก็วางแขนแบบนี้ถือว่าขับขี่ได้ค่อนข้างสบายทีเดียวครับครับผมมาถึงในเรื่องการขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกว่า Z Edition ใหม่เนี่ย จริงๆก็ยังใช้เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์ของเขาก็เป็น 2.4 ลิตรเทอร์โบนะครับ กับหัวฉีดที่เป็นหัวฉีดใหม่นะครับ เรียกว่าทำให้หัวฉีดเนี้ยเพิ่มการประหยัดน้ำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร เกียร์ทั้งหมด 6 speed นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual รุ่นที่เรานำมาทดสอบกันก็คือเป็นรุ่น Z Edition Mid และเป็น Smart Cab นะครับ ก็คือเป็นประตูแบบตู้กับข้าวที่เขาเรียกกันนะครับ คือประตู cab นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ 4 ประตู ดังนั้นนะครับ แน่นอนว่าท้ายของรถเนี่ยจะสามารถขนของได้เยอะกว่า 4 ประตูอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวรถก็จะมีความเบาทีเดียวครับ พอตัวรถมีความเบา เวลาเราไม่มีสินค้าหรือว่าเราไม่ได้แบกของต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวรถคือรู้สึกได้ถึงความกระเด้งกระดอนระดับหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้เลยนะครับ รถกระบะเนี่ยมันมีนิสัยหรือว่า character ของรถกระบะเนี่ยจะเป็น character แบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีความเด้งๆนิดนึง แต่พอเราบรรทุกของสัก 500 โลขึ้นไปเนี่ยคือขับขี่ได้อย่างนุ่มสบายนะครับ แต่แน่นอนครับมันจะมีเทคนิคบ้างเล็ก ๆ น้อยๆครับในการขับขี่ในเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่มีสินค้าโหลดหรือสินค้าบรรทุกนะสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการเติมลมยางนั่นเองนะครับเราจะต้องดูลมยางที่จากข้างประตูนะครับเขาจะมีตัวเลขต่างๆนะครับว่าเราควรจะเติมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่มีของโหลด เราควรเติมเท่านี้อย่างคันนี้นะครับถ้าไม่มีของโหลด ลมยางด้านหน้าก็อยู่ประมาณ 35 นะครับข้างหลังอยู่ประมาณ 40 แต่ถ้ามีของโหลดเมื่อไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าเราอาจจะต้องเติมถึง 50 กว่าเลยนะครับก็แล้วแต่น้ำหนักนะครับก็ดูปริมาณของสินค้านะครับหรือว่าน้ำหนักบรรทุกของเรานะครับว่าเราจะต้องบรรทุกมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนั้นเป็นจุดหลักๆในการเติมลมยางนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มนวลและก็ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการเกาะถนนด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เรียกว่าได้ทั้ง2อย่างนะครับเรื่องการประหยัดน้ำมัน แล้วก็การบรรทุกต่างๆนะครับทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับเรียกว่าระบบความปลอดภัยต่างๆของตัว Z Edition ตัวนี้นะครับมีมาให้อย่างครบครันเลยครับระบบแรกนะครับก็คือ VSC นะครับก็คือช่วยให้รถเนี่ยมีการควบคุมที่ดีนะครับเรียกว่าช่วยรักษารถเนี่ยให้มีการทรงตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและอีกหนึ่งระบบนะครับกับ TRC นะครับก็เรียกว่า TRC นะครับเป็นระบบที่ช่วยป้องกันการลื่นไถลของตัวรถนะครับหรือว่าเป็น traction control นะครับก็คือเวลาเราออกตัวเนี่ยคันนี้ torque เยอะๆแบบนี้นะครับถนนลื่นๆเนี่ยสภาพอากาศแบบนี้นะครับเราออกตัวแรงเกินไปรถอาจจะเกิดเสียอาการหรือปัดนะครับคันนี้มันจะหยุดการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับเรียกว่า drop การทำงานของตัวล้อนะครับเพื่อลดอาการการลื่นไถลของตัวรถครับทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับและอีกหนึ่งระบบกับ HAC นะครับช่วยในเรื่องการออกตัวในทางลาดชันนะครับที่ทำให้รถไม่ไหลนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างคันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual เนี่ยถ้าเราอยู่บนเนินเงี้ยแล้วรถมันจะไหลลงแน่นอนครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันจะง่ายในการออกตัวนะครับเราเพียงแค่เหยียบเท่านั้นแต่คันนี้นะครับเราจะต้องปล่อยคลัตช์ไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องปล่อยอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับแต่ว่าพอมันมีระบบ HAC ตัวนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องการออกตัวบนทางลาดชันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราก็สามารถค่อยๆ ปล่อยคลัตช์ได้นะครับเราไม่ต้องกังวลมากเวลาเราเข้าเกียร์เวลาติดอยู่บนเนินลาดชันแบบนี้นะครับก็เรียกว่าระบบต่างๆ ตัวนี้นะครับมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยครับก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยและทำให้ชีวิตเราง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์นะครับเรามาคุยกันนิดนึงเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้แม้ว่าจะเป็นเครื่อง 2.4 บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องมันใหญ่ไปหรือเปล่ากินน้ำมันหรือเปล่าตาม Eco Sticker นะสามารถประหยัดได้มากถึง 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเกือบจะเท่าในรถไปกลุ่ม Eco Car เลยทีเดียวนะครับนี่ตัวเลขนะตอนนี้นะครับเรียกว่าผมขับใช้งานมาแล้วนะครับคือน้ำมันเนี่ยครึ่งถังนิดๆแล้วนะคือผมใช้ไปประมาณเกือบ600โลนะครับค่าเฉลี่ยนะครับเอเวอเรสเนี่ยอยู่ที่ 15.5 นะครับ เรียกว่ามากกว่า Eco Sticker นะครับ คืออันนี้ผมใช้งานจริงๆนะครับ คือมันเป็น average เฉลี่ยนะครับ คือผมอะใช้ตั้งแต่ในเมืองนอกเมืองวิ่งทางไกลแบบนี้นะครับ คือรถติดๆในเมืองผมก็ใช้เลยนะครับ ก็คือตัวเลขเนี่ยออกมาประมาณนี้นะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าครั้งนี้ผมทดสอบก็คือเราอาจจะไม่ได้มีของโหลดนะครับ ตัวเลขมันก็เรียกว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะ อันนี้ผมถือว่าน่าประทับใจทีเดียวเลยนะ แต่ว่ามันก็มีเทคนิคบางอย่างนะ ผมก็ต้องบอกว่าผมก็มีการขับเนี่ยเหมือนแบบทำตัวเลขด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ วิธีการทำตัวเลขที่ทำให้มันประหยัดน้ำมันนะครับ แน่นอนครับ นอกจากเครื่องยนต์ที่ดีนะครับ หัวฉีดที่ดีที่เรียกว่า iArt ตัวนี้นะครับ เรียกว่ามันคำนวณจากการขับขี่ของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เรียกว่าเนี่ยผมกดเป็น Eco Mode นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เร่งมากมาย ถ้าเราขับแบบเรื่อยๆเนี่ย การฉีดน้ำมันที่เป็นฝอยมากๆอ่ะทำให้ห้องเผาไหม้เนี่ยมีการจุดระเบิดที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าน้ำมันพอมันเป็นละอองนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่พอเราเติมคันเร่งปุ๊บ มันก็เรียกกำลังได้ด้วยเช่นกันนะครับ ข้อดีของเครื่องที่มันไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ อย่างบางค่ายเนี่ยเครื่องยนต์เขาอาจจะเล็กนะ แต่ว่ามันจะสูญเสียบางอย่างคือแน่นอนครับวิ่งทางไกลแบบนี้ ถ้าเรามีของบรรทุกโหลดด้วยเนี่ยแรงบิดมันอาจจะสูญเสียทำให้ต้องกินน้ำมันเยอะเพราะว่าคันเร่งเนี่ยสำคัญนะครับในเรื่องการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะครับ แต่คันนี้นะคือผมขับลอยๆอย่างเงี้ยประมาณ100 110อยู่ประมาณนี้ครับคันเร่งเนี่ยผมกดเบามากๆครับกดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรอบเครื่องจะสังเกตเห็นได้นะครับ คือเรียกว่าอยู่ประมาณ 1,900 รอบนะไม่ถึง 2,000 นะครับ แล้วก็เราขับขี่ให้มันประหยัดพลังงานยังไงนะครับ แน่นอนครับ นอกจากลมยางที่สำคัญแล้ว อีกเรื่องนึงครับที่สำคัญเลยคือการเปลี่ยนเกียร์นั่นเองนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาใช่ไหมครับเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามรอบเครื่อง แต่ว่าถ้ามันเป็นเกียร์ manual เนี่ยวิธีการให้มันประหยัดแน่นอนครับ นี่เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือกดปุ่ม Eco นะครับทำให้ประหยัดน้ำมันมากที่สุดและอีกอย่างครับ การเปลี่ยนเกียร์ดูยังไง อย่างแรกดูที่รอบเครื่องนะครับ ไม่ให้เกิน 2,000 รอบนะครับ หรืออีกอย่างนะครับ นี่เราดูที่ตำแหน่งหน้าจอนะครับ มันจะเขียน Eco แบบนี้นะครับ แต่พอเราเติมคันเร่งไปเรื่อยๆปุ๊บ ถ้าปุ่ม Eco หายไปนี่เราก็สับเกียร์นะครับ อันนี้มันเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่ต้องบอกว่าง่ายๆเลยนะครับ กับการใช้งานรถคันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับพยายามเลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขณตอนนี้นะครับ ถ้าหน้าจอแบบ real time นะ เรียกว่าประหยัดถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรทีเดียวนะโอ้ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้มีสินค้าที่มันโหลดเข้าไปในตัวรถนะครับทำให้มันประหยัดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เหมือนเราไปรับสินค้ามาแล้วเนี่ยพอเรากลับรถเปล่าอย่างเงี้ยขับไปเรื่อยๆเงี้ยให้ประหยัดน้ำมันนะครับ เรียกว่าต้นทุนทุกอย่างในการขนส่งนะมันก็คือเรื่องน้ำมันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญในการขนส่งต่างๆนะครับ เพราะแน่นอนครับเราใช้รถประเภทนี้เราใช้มาเพื่ออะไรครับ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องการขนส่งหรือการใช้จ่ายในตลาด เรียกว่าทำเป็นรถเพื่อการพาณิชย์อย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเราทำ SME หรือเราทำรับงานที่มันต้องขนส่งสินค้าต่างๆนะถ้าเราลดต้นทุน หลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องน้ำมันเนี่ยถ้าเราลดต้นทุนตรงนี้ได้นะเราจะได้กำไรมากขึ้นอย่างแน่นอนครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหลักๆหรือไฮไลท์ของตัวรถคันนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องการประหยัดน้ำมันนั้นถือว่าสำคัญมากๆในยุคนี้นะครับแล้วมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนสำคัญของเครื่องยนต์หรือรถสมัยใหม่ณตอนนี้นะคือเขาถูกปรับเป็นยูโร 5 กันแล้วนะครับพอมันถูกปรับเป็นยูโร 5 นะครับบางค่ายเขาอาจจะต้องใช้เป็นตัว AdBlue นะครับคือเติมข้างๆกับตัวถังน้ำมันนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยจะผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทำให้ค่ามลพิษต่างๆเนี่ยจะลดลงได้ยูโร 5 นะครับแต่คันนี้นะครับมันไม่ได้เป็น AdBlue นะครับเขาใช้ระบบ DPF นะครับเหมือนตัวกรองไอเสียอีกหนึ่งชั้นนั่นเองนะครับดักจับฝุ่นต่างๆที่มันเล็กมากๆนะครับต้องบอกว่าข้อดีของระบบ DPF คือเราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเลยนะครับแต่เราสามารถดูได้นะครับคือกดปุ่มตรงตำแหน่งนี้ครับ เราดูได้นี่เขม่านี่ก็เรียกว่าประมาณ 3 ขีด แต่ถ้ามีทั้งหมด 11 ขีดนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องยุ่งด้วยเหตุผลอะไรครับ ก็คือจริงๆ ทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกคำนวณมาหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ในกรองเหมือนเขาดักจับฝุ่นได้มากๆ แล้วรู้สึกว่ามันจะเต็มเหมือนหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยแรงดันมันน้อยลงนะครับในการขับขี่รู้สึกว่ารถมันอืดๆเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะประมวลผลเองนะครับเขาจะให้ตัวรถเนี่ยเผาไอเสียนะครับ ก็คือเรียกว่าเขาจะเผาเขม่าต่างๆนะครับ เรียกว่าความร้อนอยู่ประมาณ 600 องศานะครับ ความร้อนเนี่ยในการเผา 600 องศาเนี่ยได้มาจากเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขานะครับ ทุกอย่างจะถูกจัดการเอง แต่ว่าถ้ามันเกิดปัญหา เช่นแบบมันเต็มจนแบบเกินขีดเนี่ยแน่นอนว่าอันเนี้ยมันจะมีจอแสดงผลต่างๆนะครับ อาจจะมีไฟเตือนเงี้ย อันเนี้ยเราอาจจะต้องเข้าศูนย์บริการนะครับ เพื่อให้เขาตรวจสอบดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับตัว DPF ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะจัดการเองนะครับ ถ้าเป็น AdBlue เนี่ยเราอาจจะต้องเติม อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งเรื่องสำหรับตัว Z Edition ตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ 2.4 ลิตรนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องยนต์มันใหญ่ไปหรือเปล่า มันจะกินน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย ต้องบอกว่าผมพูดในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ แน่นอนว่ามันได้ในเรื่องของหัวฉีด iArt นะครับ ก็ต้องบอกว่าหัวฉีดตัวนี้เนี่ยถือว่าทำให้มีประสิทธิภาพในเรื่องการประหยัดน้ำมันคำนวณต่างๆ ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ และหนึ่งเรื่องนะครับ 2.4 ลิตร เครื่องมันขนาดกลางๆนะครับ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับ เพราะว่าทาง Toyota เขามี 2.8 เหมือนกัน แต่ถ้าคุณขับขี่ใช้งานเรียกว่าคุณแบบเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ หรือว่าขนส่งของที่แบบมันไม่ได้มีน้ำหนักมากๆนะครับ ผมว่า 2.4 ลิตรเนี่ยกำลังพอดีเลยนะ แรงบิด 400 นิวตันเมตรแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ มันมีข้อดียังไงครับ นี่เดี๋ยวผมลองดูนะครับ นี่ลอยๆ วิ่ง 80 ใช่ไหมครับ นี่ พอกดเต็ม นี่พอบูตติดปุ๊บ 120 ละ คือเนี่ยมันเป็นข้อดีของเครื่อง 2.4 นะครับ คือถ้าเราต้องการความเร็วหรือว่าต้องการเร่งแซงต่างๆนะ อันนี้เรียกว่ากดเบาๆนะครับ มันก็ยังมีกำลังให้เราใช้นะ แต่ถ้าเครื่องเล็กกว่านี้ผมเคยทดสอบบางยี่ห้อนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันกดคันเร่งเยอะกว่านี้ครับ คือมันทำให้รู้สึกว่าเราเหนื่อยในการขับขี่นะ แต่อันเนี้ยเรียกว่ามันมีความพอดีสำหรับการใช้งานนะครับ และอีกอย่างนะครับก็คือช่วงล่างของเขานะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกกังวลกับช่วงล่างนะ รู้สึกว่ามันเด้งๆแบบกระเด้งกระดอนนะ ต้องบอกว่ามันเป็น character ของทาง Toyota นะครับ ก็คือแน่นอนว่ากระบะเนี่ยมันอาจจะมีความกระเด้งกระดอนในระดับหนึ่งในการที่เราใช้งานที่เราไม่มีสินค้าบรรทุก แต่เมื่อไหร่ที่เรามีสินค้าโหลดหรือสินค้าบรรทุกนะครับ ประมาณสักแบบ 200 โล 300 โลเนี่ย คุณลองไปบรรทุกนะครับ แล้วพร้อมกับเติมลมให้ถูกต้องนะ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นี่วิ่งเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ คือวิ่งแบบนุ่มๆเลย ทาง Toyota เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับรถที่เป็นรถเพื่อการพาณิชย์แบบนี้นะครับ พอมันมีสินค้าที่บรรทุกเนี่ยแบกแบบนี้นะครับ มันทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความพอดีในการบรรทุกหรือการใช้งานนั่นเองนะครับทำให้เกิดความปลอดภัยและอีกอย่างนะครับ ถ้าดูจากด้านนอกตัวรถนะครับ ก็คือตัวรถเนี่ยน่าจะทิ่มท้ายจะโด่ง แน่นอนว่าเขาทำเพื่อการบรรทุกนั่นเองนะครับ พอเรามีสินค้าโหลดหรือบรรทุกนะครับทุกอย่างเนี่ยเรียกว่ามีความพอดีเลยนะครับ เรียกว่ารถเนี่ยหน้ากับหลังเนี่ยจะมีความเท่ากันนะครับ แต่มันมีเทคนิคนิดนึงนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยมันเด้งมากเกินไป เราสามารถปล่อยลมยางด้านหลังจาก 40 แล้วเหลือสัก 35 ก็ได้ครับ คือโอเค อัตราการประหยัดอาจจะสูญเสียไปนิดนึง แต่ว่าพื้นที่มันเป็นแบบขรุขระนะมันดีขึ้น เพราะว่ายางพอมันนิ่มลงนะครับ คือหน้ายางมันสัมผัสรอยต่อถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือพอลมมันไม่ได้แข็งมากนะครับ เหมือนเราเติมลมจักรยาน พอมันแข็งมากเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเด้งๆ แต่โอเค มันจะลื่นไหล แต่ว่าถ้าเราเติมลมที่มันอ่อนลงพื้นผิวต่างๆเนี่ย มันก็จะสัมผัสได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเหมือนแบบจุดยุบหรือว่าจุดที่มันปะทะกับพื้นกับตัวยางเนี่ย มันทำให้ตัวรถนิ่มขึ้น ก็ช่วยได้นิดนึงครับ มันเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ สรุปรวมทั้งหมดกับ Z Edition นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเตี้ยหน้าหล่อตัวนี้นะครับ ผมค่อนข้างชอบทีเดียวนะครับ เพราะทุกอย่างมันดูลงตัวกับเกียร์ manual นะครับ หรือถ้าคุณไม่ถนัดอยากขับเกียร์ออโต้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเน้นการใช้งานที่ไม่ได้มีการขนส่งที่เยอะมากๆนะครับ ถ้าคุณต้องการแบบขนส่งเยอะมากๆก็อาจจะเลือกเป็นตัวหัวเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว cab แบบนี้ ถ้าขนของที่เรียกว่าน้ำหนักไม่ได้มากไม่ได้มายนะครับ สักประมาณไม่เกิน 1 ตัน ผมว่าช่วงล่างตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ล้อแบบนี้ถามว่าใช้งานได้ไหมได้นะครับ จุดเด่นในล้อแบบนี้ที่ติดรถก็คือในเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ในเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ แม้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้หลาย ๆ คนอย่างที่บอกนะครับ รู้สึกว่าเครื่องยนต์มันใหญ่ไปหรือเปล่า 2.4 ลิตรนะครับ แต่แน่นอนครับด้วยหัวฉีด IR นะครับ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่ทำให้อัตราการฉีดน้ำมันเนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพดีทีเดียวนะครับ ให้ทั้งอัตราเร่งที่ดี และก็อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ เรียกว่าอัตราการประหยัดน้ำมันของผมนะครับ สามารถทำได้มากกว่า Eco Sticker นะครับ ก็คือ 10 15.6 ทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขเฉลี่ยรวมนะครับ คือผมขับมาประมาณ 600 โลแล้วนะครับ ก็คือถ้าถังหนึ่งเนี่ยเรียกว่าขับขี่ได้เกือบ 1,000 กิโลทีเดียวนะครับ แต่ขอย้ำนะครับก็คืออันเนี้ยผมไม่ได้มีของมาขนนะครับ แต่ว่าถ้าคุณขนของอย่างที่ผมบอกนะครับ คือมันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ คือการเติมลมให้มันพอดีกับสินค้าที่คุณขนนะครับ หรือว่าการที่คุณปรับลดลมยางนะครับ คือถ้าตัวเปล่าคุณก็ลดลมลงมานะครับ ถ้าขนของเนี่ยคุณก็ปรับลมเพิ่มขึ้น และการเข้าเกียร์ให้มันถูกต้องนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ Z Edition Mid Smart Cab นะครับ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 740,000 บาทครับ เพราะมันเป็นเกียร์ manual นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวออโต้เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เป็น 790,000 บาทนะครับ เรียกว่ามีความคุ้มค่าทีเดียวนะครับ เรียกว่าออปชันต่างๆเนี่ยให้มาแทบจะครบแล้วนะครับ เรียกว่าระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ด้วยเช่นกันครับ อ๋อ แต่จุดหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าอยากให้เขาเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็คือกล้องถอยหลังนั่นเองนะครับ ก็จะ perfect ทีเดียวนะครับสำหรับตัว Toyota Z Edition ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ